คุณเคยคิดไหม วินาทีที่โลกกำลังโกลาหล ใครคือคนที่ยืนหยัดเพื่อลมหายใจของผู้คนนับร้อย นี่ไม่ใช่ฉากจากภาพยนตร์ แต่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นณสนามบินกาฐมาณฑุ ประเทศเนปาล ท่ามกลางไฟประท้วงและเสียงระเบิด นักบินไทย การบินไทยคือคนที่พาผู้โดยสารฝ่าความตายขึ้นสู่ท้องฟ้าได้อย่างสง่างาม วันนี้ผมจะพาคุณไปสัมผัสตำนานที่ทั้งโลกต้องจดจำ เรื่องราวที่จะทำให้คุณภูมิใจในความเป็นไทยยิ่งกว่าครั้งไหนๆ อย่าเพิ่งกดข้าม เพราะสิ่งที่คุณจะได้ฟังต่อจากนี้อาจเปลี่ยนวิธีที่คุณมองคนไทยไปตลอดกาล
ตอนที่1สนามบินกลางเปลวไฟ เสี้ยววินาทีแห่งการตัดสินใจ กลางเมืองกาฐมาณฑุ เมืองหลวงของเนปาล สนามบินกลายเป็นสมรภูมิแห่งความวุ่นวาย เปลวไฟพุ่งขึ้นฟ้า ควันดำคลุ้งไปทั่วท้องฟ้า เสียงระเบิดดังสลับกับเสียงฝูงชนที่กราดเกรี้ยว ท่ามกลางความสับสนและความกลัว ยังมีเครื่องบินลำหนึ่งที่ผู้โดยสารหลายร้อยชีวิต ฝากชะตากรรมไว้กับชายหญิงเพียงไม่กี่คน พวกเขาคือ นักบินไทย เสี้ยววินาทีแห่งการตัดสินใจ จะรอแล้วเสี่ยงถูกขวางสนามบินจนปิดตาย หรือจะบินขึ้นฟ้าท่ามกลางไฟและเสียงประท้วง นี่คือการตัดสินใจที่เดิมพันด้วยชีวิตคนทั้งลำ และนี่คือสิ่งที่ทำให้ทั้งโลกต้องหันมามองนักบินไทย นักบินการบินไทยไม่ได้มีเพียงปีกเหล็กและเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง แต่สิ่งที่พวกเขามีเหนือกว่าคือ หัวใจ หัวใจที่นิ่ง สุขุม หัวใจที่เด็ดเดี่ยว แม้ในวินาทีที่โลกกำลังลุกเป็นไฟ เพราะสำหรับพวกเขา เครื่องบินไม่ใช่แค่พาหนะ แต่มันคือบ้านชั่วคราวของผู้โดยสาร คือที่พักพิงของคนแปลกหน้าหลายร้อยคน และคือความหวังเดียวที่จะพาทุกคนกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย ขณะที่เสียงระเบิดดังสนั่นใกล้รันเวย์ นักบินไทยตัดสินใจเดินหน้า พวกเขาเชื่อมั่นในทักษะ พวกเขาเชื่อมั่นในประสบการณ์ และที่สำคัญเขาเชื่อมั่นว่าคนที่อยู่ข้างหลังคือชีวิตที่ต้องปกป้อง ห้องนักบินจึงไม่ใช่แค่ที่นั่งบังคับเครื่อง แต่มันคือห้องบัญชาการรบ นักบินไม่ใช่เพียงกัปตัน แต่คือแม่ทัพที่นำพาผู้โดยสารทุกคนฝ่าวิกฤต ทันทีที่ล้อเครื่องหมุนด้วยแรงขับมหาศาล เสียงเครื่องยนต์กึกก้อง สะท้อนกับกำแพงควันไฟ เครื่องบินการบินไทยพุ่งทะยานขึ้นสู่ฟ้า ในขณะที่โลกเบื้องล่างเต็มไปด้วยความโกลาหล แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ความเงียบงันเพียงชั่วขณะ ก่อนที่เสียงปรบมือจากผู้โดยสารทั้งลำจะดังขึ้น น้ำตาหลายคู่ไหลออกมาไม่ใช่เพราะความกลัวอีกต่อไป แต่มันคือน้ำตาแห่งความโล่งใจและความศรัทธา ต่างชาติตะลึง นึกว่าเป็นฉากในหนังแอคชั่น แต่ทั้งหมดนี้คือความจริง ความจริงที่นักบินไทยเขียนขึ้นด้วยหัวใจและความกล้าหาญ นี่คือการบินไทย สายการบินที่ไม่เพียงพาผู้โดยสารจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่ง แต่คือสายการบินที่พาผู้โดยสารข้ามพ้นความกลัว และสร้างความเชื่อมั่นให้ทั้งโลกเห็นว่า นักบินไทยคือฮีโร่ท้องฟ้าที่โลกต้องจดจำ และนี่คือเพียงแค่บทแรกของเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ การเดินทางของตำนานนักบินไทยเพิ่งจะเริ่มต้น
ตอนที่2ห้องนักบินคือสมรภูมิ วินัย ความเยือกเย็น และเกียรติภูมิของคนไทย เบื้องหลังประตูเล็กบานเล็กๆของห้องนักบิน มันคือสมรภูมิที่เดิมพันด้วยชีวิตหลายร้อยชีวิต ทุกเสียงสัญญาณ ทุกตัวเลขบนหน้าจอ ทุกการตัดสินใจ คือเสี้ยววินาทีที่ชี้ชะตาเป็นหรือตาย และที่นั่งตรงนั้นคือที่นั่งของนักบินการบินไทย หลายคนอาจคิดว่านักบินทำแค่ขับเครื่องบิน แต่ความจริงแล้ว มันไม่ใช่เพียงการบังคับคันเร่ง หรือจับพวงมาลัย สิ่งที่พวกเขาทำคือการควบคุมความหวังของผู้โดยสาร คือการปกป้องชีวิตของคนที่ไม่รู้จักกันเลยสักนิด และคือการรักษาศักดิ์ดีของประเทศไทยให้คงอยู่บนท้องฟ้า ขณะสนามบินกาฐมาณฑุเต็มไปด้วยควันไฟและเสียงประท้วง นักบินไทยต้องนั่งลงตรงนั้น เปิดคู่มือฉุกเฉิน อ่านค่าตัวเลขที่เปลี่ยนทุกวินาที สื่อสารกับหอบังคับการบินที่กำลังสับสน และในเวลาเดียวกัน ต้องรักษาความเยือกเย็นของจิตใจ พวกเขารู้ว่าถ้าเกิดความผิดพลาดเพียงเสี้ยวเดียว ทุกชีวิตในลำอาจไม่กลับบ้าน นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้นักบินไม่ใช่แค่อาชีพ แต่มันคือภารกิจ มันคือคำสาบานเงียบว่าจะไม่ยอมให้ใครต้องเสียชีวิตในนาฬิกาที่เขารับผิดชอบ ดังนั้นห้องนักบินจึงไม่ต่างจากห้องบัญชาการรบ ทุกการสื่อสารคือคำสั่ง ทุกการมองตากับผู้ช่วยนักบินคือความเข้าใจโดยไม่ต้องพูด เพราะพวกเขารู้ว่าในสงครามนี้ไม่มีโอกาสแก้ตัวครั้งที่สอง แล้วสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดก็คือ แม้ผู้โดยสารจะไม่เคยเห็นใบหน้าของกัปตัน แม้พวกเขาจะไม่เคยรู้จักชื่อจริงของคนที่นั่งอยู่เบื้องหน้า แต่ทุกคนกลับยอมฝากชีวิตไว้ โดยไม่ลังเล เพราะสิ่งที่นักบินการบินไทยสร้างมานานหลายสิบปี คือความไว้วางใจ และความไว้วางใจไม่ได้ซื้อด้วยเงิน แต่มันต้องแลกมาด้วยเหงื่อ ความเจ็บปวด และการฝึกฝนอย่างหนักตลอดชีวิต และนี่คือสิ่งที่คนไทยต้องไม่ลืม เรามักชื่นชมฮีโร่ต่างชาติ เรามักยกย่องสิ่งไกลตัวว่ายิ่งใหญ่ แต่เราหลงลืมไปว่าแท้จริงแล้วฮีโร่ก็อยู่ใกล้ตัวเรามาตลอด นักบินไทยที่นั่งอยู่บนห้องเล็กๆเหนือเมฆ คนนั้นแหละคือฮีโร่ตัวจริง วันนี้ถ้าเรารู้จักหันมาชื่นชมกันเอง รู้จักปรบมือให้กับคนไทยด้วยกัน รู้จักยกย่องความเสียสละที่เกิดขึ้นจริง เราจะไม่ใช่แค่ประเทศที่มีสายการบิน แต่เราจะเป็นประเทศที่รู้จักเห็นคุณค่าของคนของเราเอง เพราะการบินไทยไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์บนท้องฟ้า แต่มันคือเกียรติภูมิของคนไทยทั้งชาติ เกียรติภูมิที่ถูกสร้างขึ้นด้วยหัวใจนักบินไทยทุกคน ตอนที่ 3 เสียงปรบมือจากทั่วโลก ไทยคือความหวัง บนท้องฟ้าเหนือน่านฟ้าเนปาล เมื่อเครื่องบินไทยค่อยๆยกตัว ทะยานขึ้นฝ่าเปลวไฟและความโกลาหลเบื้องล่าง ทุกคนบนเครื่องรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนไปชั่วขณะ ความเงียบงันเข้าปกคลุม ก่อนที่เสียงหนึ่งจะดังขึ้น เสียงปรบมือ แล้วอีกเสียง อีกเสียง จนกลายเป็นเสียงดังกึกก้องไปทั้งลำ นั่นไม่ใช่เพียงแค่เสียงปรบมือธรรมดา แต่มันคือเสียงของความโล่งใจ เสียงของความศรัทธา เสียงของการขอบคุณที่ไม่ต้องใช้คำพูด น้ำตาหลายคู่หลั่งไหล เพราะพวกเขารู้ว่าหากไม่มีนักบินไทยในวันนี้ พวกเขาอาจไม่มีโอกาสได้กลับไปกอดคนที่รัก และสิ่งที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่านั้นคือ เสียงปรบมือเหล่านี้ไม่ได้มาจากผู้โดยสารไทยเพียงเท่านั้น แต่มันมาจากผู้โดยสารนานาชาติ ชาวยุโรป ชาวเอเชีย ชาวตะวันออกกลาง ทุกเชื้อชาติทุกภาษา ต่างยืนอยู่บนลำเดียวกัน และพร้อมใจกันส่งเสียงยกย่องให้กับนักบินไทย สื่อต่างประเทศรายงานด้วยถ้อยคำที่น่าจดจำ การบินไทยทำสิ่งที่นึกว่าเป็นไปไม่ได้ นี่คือฮีโร่ท้องฟ้าที่โลกต้องรู้จัก และพวกเขาไม่ได้ขับเพียงเครื่องบิน แต่ขับความหวังของผู้คนทั้งลำ คำชื่นชมเหล่านี้ไม่ใช่การสร้างภาพ แต่มันคือความจริงที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาโลกทั้งโลก แล้วเราล่ะ คนไทยเอง เรารู้จักปรบมือให้กับคนไทยด้วยกันมากพอหรือยัง หรือเรามัวแต่มองหาความผิดพลาดเล็กน้อย จนลืมเห็นคุณค่าของความเสียสละที่ยิ่งใหญ่ นี่คือคำถามที่ผมอยากฝากไว้ให้ทุกคนคิดตาม เพราะในวันที่ต่างชาติยังเอ่ยปากชื่นชม ในวันที่ผู้โดยสารจากอีฟากโลกยังยกย่อง เราคนไทยจะยังนั่งเงียบอยู่ได้อย่างไร นักบินไทย การบินไทย เขาไม่ได้เพียงแค่พาผู้โดยสารออกจากสนามบินกาฐมาณฑุที่วุ่นวาย แต่พวกเขายังพาชื่อเสียงของประเทศไทย บินออกไปให้โลกเห็นว่า ประเทศไทยยังมีคนเก่ง คนกล้า และคนที่ควรค่ากับการยกย่อง เสียงปรบมือจากทั่วโลกในวันนั้น ไม่ใช่เพียงการสรรเสริญชั่วคราว แต่มันคือการย้ำเตือนว่า เราคนไทยต้องรู้จักเห็นคุณค่าของคนไทยด้วยกันเอง วันนี้ขอให้เสียงปรบมือนั้นไม่เงียบหาย แต่กลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้เราทุกคนรู้จักชื่นชมกันเอง รู้จักให้กำลังใจกันเอง และรู้จักยกย่องฮีโร่ของเราก่อนที่โลกภายนอกจะต้องเป็นคนบอกให้เราเห็น ตอนที่ 4 ตำนานบนท้องฟ้า ฮีโร่ที่โลกจดจำ ทุกตำนานมักเริ่มต้นจากเหตุการณ์หนึ่ง เหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิด แต่เมื่อมันเกิดขึ้น มันกลับเผยให้เราเห็นคุณค่าของคนที่โลกไม่เคยลืม และนี่คือตำนานนักบินไทย วันที่สนามบินกาฐมาณฑุเต็มไปด้วยควันไฟ วันที่เสียงระเบิดและเสียงโห่ร้องปะปนกับเสียงไซเรน วันที่ทุกคนสิ้นหวังว่าอาจไม่มีใครพาพวกเขากลับบ้านได้ คือวันที่นักบินการบินไทยทำให้โลกทั้งโลกได้เห็นว่า ความกล้าหาญมีอยู่จริง พวกเขาไม่ได้เพียงแค่ขับเครื่องบินออกจากสนามบินที่ถูกปิดล้อมด้วยการประท้วง แต่พวกเขาขับหัวใจของความเป็นไทยออกมาให้ทั้งโลกได้จดจำ หัวใจที่เยือกเย็น แม้รอบตัวจะเต็มไปด้วยไฟ หัวใจที่มั่นคง แม้รอบกายจะเต็มไปด้วยความโกลาหล หัวใจที่เด็ดเดี่ยว แม้ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และเมื่อเครื่องบินทะยานขึ้นฟ้า เสียงปรบมือจากผู้โดยสารนานาชาติหลั่งไหล เสียงน้ำตาแห่งความโล่งใจดังสะท้อน มันคือหลักฐานว่า ฮีโร่ไม่จำเป็นต้องสวมเสื้อคลุม ฮีโร่อาจนั่งอยู่ในห้องนักบินเล็กๆ ที่เรามองไม่เห็น นี่ไม่ใช่เรื่องเล่าเพื่อสร้างภาพ แต่มันคือความจริงที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาโลก สื่อต่างประเทศรายงาน ชาวโลกยกย่อง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราคนไทยเองจะต้องไม่ลืม และต้องรู้จักยกย่องเช่นกัน เราต้องถามตัวเองว่าทำไมเรามักเงียบเมื่อคนไทยทำสิ่งยิ่งใหญ่ ทำไมเรามักรอให้ต่างชาติเป็นคนบอกว่าไทยเก่ง ทั้งที่ความจริงเราเห็นด้วยตา เรารู้ด้วยใจ นี่คือบทเรียนที่เหตุการณ์ครั้งนี้มอบให้ ว่าเราต้องหัดปรบมือให้คนไทยด้วยกันเอง ไม่ใช่รอให้ใครมาบอกเราว่า คนของเราดีแค่ไหน นักบินไทยคือแรงบันดาลใจ เขาสอนเราว่า ความสำเร็จไม่เกิดจากโชค แต่มันเกิดจากวินัยที่ฝึกซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาสอนเราว่า ความกล้าไม่ได้หมายถึงการไม่กลัว แต่มันหมายถึงการก้าวไปข้างหน้า แม้หัวใจจะสั่นไหว และเขาสอนเราว่า ความเป็นไทยที่แท้จริง คือการยืนหยัดในวันที่โลกคิดว่าเราจะล้ม เพราะฉะนั้น เมื่อเรานึกถึงการบินไทย อย่านึกเพียงแค่สายการบิน แต่ให้นึกถึงเกียรติภูมิที่นักบินไทยทุกคนได้สร้างไว้บนท้องฟ้า เกียรติภูมิที่บอกโลกว่าคนไทยไม่แพ้ใคร เกียรติภูมิที่ควรค่าแก่การสืบต่อไปยังรุ่นลูกรุ่นหลาน แล้ววันหนึ่ง เมื่อมีเด็กคนหนึ่งมองขึ้นไปบนฟ้า เห็นเครื่องบินไทยทะยานผ่านก้อนเมฆ แล้วถามตัวเองว่า เราจะเป็นแบบนั้นได้ไหม คำตอบคือ ได้ เพราะนักบินไทยได้พิสูจน์แล้วว่า ความเป็นไปได้ มันเริ่มต้นจากหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ตำนานนักบินไทยไม่ได้จบแค่ที่เนปาล แต่มันจะดำเนินต่อไปทุกครั้งที่เครื่องบินไทยบินขึ้นจากรันเวย์ ทุกครั้งที่กัปตันเอ่ยว่า ยินดีต้อนรับสู่การบินไทย และทุกครั้งที่ผู้โดยสารรู้สึกปลอดภัย เพราะพวกเขารู้ว่าอยู่ในมือของฮีโร่ท้องฟ้า และนี่คือตำนานบนท้องฟ้า ตำนานของนักบินไทย ฮีโร่ที่โลกจะไม่มีวันลืม